มาจากอำเภอโนนสูงค่ะ นครราชสีมาก็ดูดูรายการ
ครับผม
ทาง YouTube ของสวนสวนลุงล้านนะคะ
สวนลุงล้าน
มาดูการติดตาของฝรั่งแล้วก็พุทรา
อืม
เสียดายตรงที่เรามาไม่เห็นตอนที่ยังดกๆอยู่ เพราะว่าตอนนี้พี่เขากำลังตัดแต่งกิ่งแล้ว
เออ
อือฮึ
เออมันทำสาวไปแล้ว
เออทำสาวไปแล้วเรายัง
อา
เออ
เสียดายอยู่เลยนะ
เออ
เพราะว่าเราชอบเอ่อตอนนี้เรากำลังจะหันมาปลูกพุทราแทนมะขามเทศ
อืม
ก็เลยมาดูวิธีการทำสวน
อืม
ของกิ่งพุทรากิ่งฝรั่งของพี่เขา
ชื่อหนุ่มครับอ่า
เออ ได้ชิมพุทราหิมะขาวแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ได้ชิมแล้วครับ อ่า หวานกรอบ
เออ
แล้วก็พี่เขาใจดีมาก ๆ เจ้าของสวน เพราะว่าทั้งสอนทุกอย่าง สอนทั้งการติดตา
เออ
การทาบกิ่ง ทั้งพุทรา ทั้ง ฝ ไอ้ ฝรั่ง
อืม
อืม
ใครที่จะมาก็มาได้เนี่ยบุรีรัมย์
อาครับ มาได้เลยครับเดินทางสะดวกครับ
เออบุรีรัมย์
อ่า กดเข้าไปที่
จี พี เอส
ไอ้ จี Google Maps นะครับ
Google Map
อ่า สวนลุงล้านนะครับ
โอเค
อ่า มาตาม Google Maps เลย ง่ายสะดวก แป๊บเดียว
โอเคครับผมพี่ก็มาช่วงท้ายนะบางทีมันมันมันหมด
อืม อา อืม มันหมดแล้ว
หมดฤดูไปแล้วมันใกล้จะตัดทำสาว
แต่อย่างน้อยแต่อย่างน้อยก็ได้เห็น ได้มาเห็นของจริงไงครับ
เออมาได้เห็นของจริงได้ได้มาดูวิธีการ
อืม อืม
เปลี่ยนฝรั่งขี้นกเป็นฝรั่งไส้แดงแล้วก็เปลี่ยนพุทราป่าเป็นเป็นพุทราไต้หวันนะครับก็ได้มาเรียนรู้
อา อืม อืม อา สำคัญเลยคือต้องมีต้นตอป่าไว้เลย
เออตอป่าไว้
อา อา ครับ
ลงตอป่าไว้ก่อน
แล้วพี่ก็ให้เม็ดตอป่าด้วย ทั้งพุทราทั้งฝรั่งด้วยครับอืม
เออ <laughs> แจก
พี่เขาแจกทั้ง
แจก แจกอย่างเดียว
แจกเลย
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับ
<chuckles> ครับ ๆ ๆขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ